สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ก็คือเลยหน้าฝนแล้วเนาะผมทำคลิปวันที่สามสิบไม่สิยี่สิบเก้าเลยเนี่ยชอบหลงวันยี่สิบเก้าพฤศจิกาปีหกหกทีนี้บ้านผมเนี่ยหมดฝนไปประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ววันนี้ก็เลยมาทำคลิปครับว่าไม่มีฝนเนี่ยปลูกผักตัวไหนได้บ้างเพราะยังไม่ถึงหน้าร้อนเนาะมันก็หนาวแต่มันไม่เชิงหนาวจริงหรอกบ้านผมอะมันร้อนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับอ่ามาดูของผมนะฮะตรงนี้ก็คือเก็บไปเยอะแล้วแหละอายุสามสิบหกวันในส่วนตรงนี้เพราะช่วงที่ผ่านมาผมเอาของลูกสวนส่งเนาะเพราะของผมยังไม่โตผมรอให้มันได้น้ำหนักก่อนผมจะได้คุ้มกำไรผม <laughs> เน้นหน่อยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกติดต่อกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรีนคอรัลปลูกยากแล้วก็ต้นยืดใบไม่เยอะพอฝนตกบ่อยแดดไม่พอก็มีปัญหากรีนโอ๊กยืดการเป็นว่าเล่นเลยนะครับของผมตรงนี้ก็เลยไม่ได้คลุมด้านข้างเลยปล่อยโล่งเลยเน้นแสงเต็มๆเลยก็จะเป็นพุ่มสวยปกติแล้วอ่าฟินเลที่เคยยืดก็ไม่ยืดแล้วตอนนี้คือหน้าเนี่ยมันถ้าบ้านผมนะผมอยู่บุรีรัมย์เนี่ยหมดฝนไปประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วก็อากาศก็ไม่ได้หนาวหรอกครับไม่หนาวเลยอากาศก็ถือว่าเย็นๆนะฮะมันไม่ได้แบบหนาวถ้าหนาวผักจะโตเร็วมากแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าโตครับช่วงที่ผ่านมาปลูกยากไม่ว่าจะเป็นตัวไหนสำหรับหมดฝนแล้วก่อนถึงหน้าร้อนที่เป็นมีนาเมษาเนี่ยปลูกตัวไหนก็ได้ครับตัวไหนก็สวยหมดแหละเป็นหมดง่ายหมดอ่ะดูสามสิบหกวันก็จะโตๆแบบนี้ฟิเลฟิเลอ่ะผมทำคลิปฟิเลเนาะเคยทำไปแล้วเนาะคือสเลนคนละสีแต่ผักออกมาคนละอย่างตัวนี้จะโตกว่าหนักกว่าตัวตัวนู้นอ่ะกรีนโอ๊กก็เหมือนกันดูตัวนู้นจะหลงแหลงแต่พอมาเป็นตัวนี้หนาแน่นต่างกันเลยนะครับปัจจัยเดียวกันหมดเลยต่างกันแค่สีของสเลนผักก็จะออกมาต่างกันดูเอานะครับไปปรับใช้เอาครับตรงนี้ซื้อแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเว้นแต่มันขาดก็ไปซื้อใหม่ก็เอาสีเขียวจะดีกว่าอันนี้ส่วนตัวนะครับที่ผมทำผักมาหลายปีผมจะเน้นสีเขียวแต่ถ้าแพนกล้องกลับไปทำไมมีแต่สีดำนะคือตัวนี้ตัวเก่าทำไมไม่เปลี่ยนเปลี่ยนทำไมครับมันยังใช้ได้อยู่แต่ถ้ามันขาดมันพังผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแค่นี้ฮะถ้าเพื่อนๆยังไม่ซื้อหรือจะซื้อผมแนะนำเป็นสีเขียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับปลูกต้นไหนก็ได้ครับหลังจากหมดฤดูฝนแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเดินพาไปดูพวกเรดโอ๊กที่อยู่ฝั่งนู้นหน่อยอืมนี่ตัวฟิเลครับฤดูนี้เนี่ยผักไหนก็สวยหมดแหละน้ำเข้าลดไม่ต้องเติมค่อยไปเติมตอนเดือนเมษายนช่วงนั้นนะควรเติมแต่ช่วงนี้ไม่ต้องหรอกครับโอ้โหดูพังหมดแล้วเนี่ยถุงดำใช้ซ้ำจนคุ้มอ่ะนะดูรากใกล้ๆหน่อยนี่เป็นไงครับขาวไหมขาวสวยหนาแน่นเลยผักก็หนาแน่นแบบนี้เลย มาเดี๋ยวผมพาเดินไป โรงนี้ก็เพิ่งเคลียร์ออก ให้ดูไปยาวๆดูพื้นครับเนี่ยเพิ่งตัดหญ้าเพราะว่าถ้าผมไม่ตัดหญ้าเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหนอน หนอนเยอะมาก ผมอยู่กลางทุ่งเนาะมันก็จะมีหนอนเยอะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ยาวหน่อยเดี๋ยวพาเดินไปดูผักฝั่งนู้น ผมก็ปลูกกระปิดกระปรอยแบบนี้แหละเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือลูกสวนตัวร้ายผมเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ก็มาแย่งต้นพันธุ์ให้ทำต้นพันธุ์ก็ไม่ทำเอาต้นพันธุ์ไปก็ไม่เอาถาดมาให้ หน้าทุบนะครับ ตัวนี้ลงกล่องได้ตัวนี้สองรุ่นนะ ตัวนี้ลงกล่องได้สัปดาห์หนึ่งแล้วมั้ง <coughs> น่าจะสัปดาห์หนึ่งอะผมไม่เคยนับวันครับ ผมก็ปลูกผักโตผมก็เก็บขาย ต้นพันธุ์นี้ก็พร้อมปลูกแล้วแต่ยังไม่ได้ปลูกช่วงนี้อย่างเพื่อนๆหลายคนสั่งปุ๋ยผมเนาะ ผมจะส่งช้าเพราะว่า ตากข้าวด้วยเกี่ยวข้าวด้วย ของพ่อตาด้วย เยอะถ้าเขาแบ่งเราก็ดีเนาะ เดี๋ยวพามาดูพวกเรดโอ๊กที่อายุเดียวกันหน่อย วางของก่อน นะ เรดโอ๊กตรงนี้อายุเดียวกันกับโซนเมื่อกี้เหลือแค่สองลังเอง นี่เหลือแค่สองลังนี่สามลังนี่ อายุเดียวกันกับฝั่งเมื่อกี้แต่ตัวนี้อายุน้อยกว่า สี่วันเพราะช่วงนี้ผมสี่วันเพาะเนาะ นี่เรดโอ๊กก็แน่นๆแบบนี้นะฮะอยากเปิดรากดูแต่พอเปิดไปเนี่ย มันจะ รากมันจะไม่สวย ไม่ใบมันจะโดนทับเพราะว่าผมวางกล่องชิดกันเลย อันนี้โดนแดดแรง อันนี้โดนแดดไม่แรงสีจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับดูตรงนี้เนี่ย อันนี้เข้มเลยตัวนั้นเริ่มจางเพราะตัวนี้อยู่นอกโรงเรือน อยู่นอกโอ้โหดูป้ายผม อืมโปรโมตตัวเองมีเบอร์โทรนะโทรได้เลยนะ ดูรากนะ รากก็ไม่ค่อยสวยนะสำหรับส่วนตัวผม แต่ผักไปได้ก็พอแล้วโอเคแล้ว นี่ฮะตัวนี้ก็อายุน้อยกว่าไปอีกแต่ก็ที่หายไปนี่คือผมเก็บขายนะ แล้วก็จะมีบ้างครับเนี่ยที่ไม่สมบูรณ์ เอาออกให้ปลากิน ก็มีครับส่วนตรงนี้ผมจะเน้นสแลนสีเขียว พอหน้าหนาวเนี่ยตัวไหนก็ปลูกได้อะอย่างกรีนคอสเนี่ย ทำไมมันถึงหาย ผมเก็บตั้งแต่อายุสามสิบสองวันเนี่ยเริ่มเก็บไปตัวใหญ่ผมก็เก็บก่อนเก็บก่อนไปเรื่อยๆ เวลาแขกเข้าสวนมาซื้อผมก็เก็บเนี่ยตัวนี้เขาเข้ามาผมก็เก็บ ตัวนี้เป็นตัวกรีนคอสที่ไม่ยืดครับแต่รุ่นหลังผมปลูกตัวที่ยืดแล้วเพราะว่า มันไม่มีฝนแล้วมันไม่มีวันที่แบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นแหละอาจจะมีฝนหลงฤดูมาบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกขนาดหน้าฝนปีนี้ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมยังอยู่ไหว จากลงตัวไหนหน้าหนาวแล้วนะครับ จัดไปเลยปลูกได้หมดแหละ จะไปมีปัญหาอีกทีหน้าร้อน เดี๋ยวตอนนั้นผมจะทำคลิปเกี่ยวกับปัญหาผักสลัดหน้าร้อนให้เพื่อนๆดู แล้วก็ไปปรับใช้เอาอ่ะส่วนเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ คลิปนี้เหมือนไม่มีสาระอะไรหรอก แค่อยากจะบอกว่าอากาศหนาวแล้วปลูกตัวไหนก็ปลูกไปเถอะ อยากปลูกก็ปลูกไปเลยได้หมดแหละ แต่ดูแลเรื่องหนอนดีๆก็พอแล้วครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ